สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการสร้างประชุมออนไลน์ด้วย Google Meet นะครับง่ายๆที่เราควรรู้นะต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นส่วนของแอปการประชุมออนไลน์นะครับ Google Meet เป็นหนึ่งในแอปที่ใช้งานได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ฟรีด้วยซึ่งต้องบอกว่าเนี่ยเป็นช่วงสิ้นปีบางคนเนี่ยไม่สามารถจะไปเจอกับครอบครัวได้นะครับจริงๆเราสามารถสร้างประชุมออนไลน์แบบนี้เจอกับครอบครัวในครอบครัวได้นะครับส่งเป็นลิงก์ก็ได้นะครับหรือส่งเป็น schedule ตารางนัดหมายก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นอกจากใช้ในเชิงธุรกิจก็สามารถใช้ในเชิงในชีวิตประจำวันได้ซึ่งขั้นตอนในการสร้างการนัดหมายประชุมแบบนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างประชุมออนไลน์ด้วย Google Meet นะครับต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ในการประชุมปกติก็คือใช้เชิงธุรกิจนะครับแต่ว่าวันนี้เราอาจจะในช่วงสิ้นปีนะครับเราอาจจะไม่สะดวกไปเคาน์ดาวน์บ้านเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวนะครับเราสามารถใช้ผ่านเจ้าตัว Google Meet ได้นะครับซึ่งเราสามารถสร้างเป็นลิงก์ให้เขาได้หรือสร้างเป็น schedule ก็ได้นะครับซึ่งขั้นตอนในการสร้างนั้นทำยังไงนะครับขั้นตอนนั้นง่ายมากครับเริ่มต้นนะครับมาที่ Google Meet ของเรานะครับล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วเจอหน้านี้นะครับพอล็อกอินเรียบร้อยเสร็จเจอหน้านี้ปุ๊บนะครับให้เรากดมาที่หัวข้อการประชุมใหม่นะครับการประชุมใหม่จะมี 3 แบบให้เราเลือกนะครับแบบแรกคือสร้างลิงก์ประชุมภายหลังนะครับอันเนี้ยคือข้อดีก็คือเราสามารถสร้างลิงก์ที่เป็นลิงก์เลยทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็ส่งไปให้คนในครอบครัวเรานะครับผ่านทาง LINE ก็ได้นะครับผ่านในส่วนของ SMS ก็ได้นะครับกดตรงนี้สร้างลิงก์นะครับจากนั้นเราจะได้ลิงก์ขึ้นมานะครับแล้ว Copy ลิงก์ตัวนี้ลิงก์ตัวนี้จะอยู่ถาวรนะครับหมายความว่ามันจะไม่เปลี่ยนนะครับก็คือสร้างไว้รอไว้เลยนะครับแล้วก็ส่งให้เขาเลยนะครับพอถึงเวลาให้เขากดลิงก์เข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะครับเข้ามาที่ประชุมของเรา meeting เราได้เลยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเราหรือเขาเนี่ยพอกดมาปุ๊บก็จะเจอในการประชุมนะครับเราสามารถใช้ลิงก์ตัวนี้ในส่วนการเรียกคนเข้ามา meeting ได้นะครับอันนี้เป็นอันดับแรกคือเป็นลิงก์นะอันที่2นะครับก็คือเริ่มประชุมทันทีนะครับเริ่มประชุมทันทีเนี่ยจะหลายคนจะใช้บ่อยก็คือกดปุ๊บระบบจะทำการสร้างการประชุมให้เราเลยนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครไม่เคยใช้งานมือใหม่นะครับพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องกด ในการยอมรับอย่าบล็อกนะครับยอมรับมานะครับเปิดใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับหรืออะไรเงี้ย พอเรากดตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเราก็ส่งลิงก์ตรงนี้นะครับไปให้นะครับคนที่เราต้องการคุยด้วยนะครับคนในครอบครัวอะไรแล้วแต่นะครับในการร่วมประชุมเนี่ยก็กดตรงนี้กดลิงก์เข้าไปได้หรือจะพิมพ์เชิญเลยก็ได้นะครับป้อนนะครับอย่างเงี้ยนะครับส่งไปให้พี่เอกนะครับพี่อ้ำได้เห็นไหมนะครับใครที่อยู่ใน list contact เรานะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันที่3ครับ เราปิดก่อนนะครับแล้วเราก็กลับไปจอหน้าจอหลักนะครับปุ๊บนะครับมาดูอันที่3ครับ กำหนดเวลาเป็นปฏิทินนะครับก็คือเป็น Google Calendar นะครับตรงนี้นะครับก็คือให้เรากดเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยนะครับมันจะทำเป็น calendar ก็คือเป็นส่งเป็นเขาเรียกว่านัดหมายให้เราเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีก็คือสมมุติว่าเรามีการประชุมกันแล้วเอ้ยเราจะแจ้งเตือนไปให้เขานะนัดเป็น calendar ไปเลยนะครับ ว่าวันชื่ออะไร ฉลองปีใหม่ฉลองปีใหม่ นะครับ วันไหนเวลาไหนนะครับ เราก็เลือกโซนทำเวลาก็คือก็เป็นเวลาของเรานะครับ ก็คือสำคัญตรงนี้ด้วยโซนทำเวลาดูด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเกิดเราไม่เลือกโซน เกิดเราส่งเวลาตอนนี้เป็นสหรัฐเขาเป็นกรุงเทพอย่างเงี้ยก็ไม่ตรงกันนะ ความหมายความเข้าใจไม่ตรงกันจากนั้นตลอดทั้งวันไหมนะครับ หรือจะเลือกช่วงเวลาเวลาไหนถึงเวลาไหนแล้วกำหนดไปอาจจะเป็นว่าวันที่ 31 นะครับ เวลานะครับอาจจะเป็นเวลาช่วง5 ทุ่ม ฉันต้องการนั่งนับเขาดาวด้วยกันจนถึงเที่ยงคืนเห็นไหมนะครับ เลือกเวลาเสร็จนะครับเสร็จแล้วคราวนี้นะครับเราก็จะต้องมาส่วนสำคัญก็คือผู้เข้าร่วม ใครบ้างนัดไว้ นะครับ ปุ๊บนะครับ สถานที่อันนี้มันเป็นเหมือน calendar นะครับ อันนี้เป็นเหมือนนัดหมาย อันนี้จะระบุหรือไม่ระบุก็ได้ การแจ้งเตือนก่อนกี่นาที อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันให้แจ้งเตือนเขาก่อนกี่นาทีนะครับ แล้วก็ชื่อคือใครเป็นคนนัดก็คือเราเป็นคนนัดนะครับ กิจกรรมเนี่ยระดับสีอันนี้ก็คือเป็นการแจ้งเตือนของเราเราจะได้รู้ว่าสีไหนนะครับ ให้ความสำคัญนะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความ มาฉลองปีใหม่กัน เรียบร้อย นะครับ คือเชิญผู้อื่นด้วยไหมนะครับ สิทธิ์ในการเชิญก็คือผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถเชิญคนอื่นได้ด้วยไหมอันนี้ตั้งได้นะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยกดบันทึกนะครับ กดบันทึกปุ๊บเนี่ยนะครับ ต้องการให้ส่งเป็นปฏิทินให้เขาไหมนะครับ ต้องการส่งไหมนะครับ ต้องการส่งสิ เพราะเราต้องการนัดหมายเขาเราก็ต้องกดส่งไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการเขาเรียกว่านัดเหมือนกับ meeting และเหมือนการประชุมแล้ว แต่อันนี้ก็จะเป็นใช้ในการ ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ หรือจะการประชุมก็ได้ ขั้นตอนในการส่ง calendar ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับในการเขาเรียกว่าส่งการประชุมนะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันจะอยู่ใน calendar เรานะครับ นี่นะฮะ พอเราส่งไปเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็กลับมาดูในส่วนของวันที่นี้นะครับ ขึ้นมานะครับ นัด meeting กันเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะส่งข้อความไปให้ ในส่วนของตัวผู้รับนะครับ แต่ในกรณีที่เราเปลี่ยนวันเวลาวันที่แล้วก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็แก้ไขได้ ถ้าเราบอกยกเลิกล่ะกดลบครับ ลบกิจกรรมนะครับ แล้วก็ส่งข้อความไปนะครับ ก็คือลบไปปุ๊บก็ส่งไปหาเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่านะครับในการเขาเรียกว่าสร้าง meeting ครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างแบบแรกก็คือเป็นลิงก์นะครับ เริ่มต้นนะครับ การใช้งานปกติก็คือกดเริ่มต้นได้เลย แล้วก็สุดท้ายก็คือการสร้างแบบ Calendar นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่พี่ก็บอกว่าตัว Google Meet เนี่ยใช้ในเชิงธุรกิจก็ได้ ใช้ในเชิงชีวิตประจำวันก็ได้ อย่างเช่น ช่วงเวลานี้เกิดเราไม่สะดวกยิ่งเป็นโควิดนะ เราไม่สามารถไป meeting กับเขาได้ หรือไป เรียกเขาดาวกับเพื่อนๆครอบครัวได้นะครับ ก็ลองใช้ Google Meet ได้นะครับ ซึ่ง Google Meet เนี่ยฟรีนะครับ ที่สำคัญคือฟรีด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใครที่เป็นมือใหม่ในการใช้งาน Google Meet นะครับ และยังไม่เคยสร้าง Meeting หรือการประชุมนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ